เจ้าหน้าที่นะครับได้เร่งทำความสะอาดถนนคู่ขนานราชดำเนินในบริเวณแยกมิสกวันเพื่อให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหลังจากที่มีการเจรจากับม็อบประชาธิปัตย์ได้สำเร็จนะครับและก็ยอมให้มีการรื้อแนวกั้นออกได้บางส่วนหลังจากที่ถูกปิดมานานกว่าสองเดือนติดตามได้ในรายงานครับ
การทำความสะอาดของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครบริเวณถนนคู่ขนานถนนราชดำเนินตั้งแต่สะพานมัฆวานรังสรรค์มาจนถึงแยกมิสกวันหลังจากถูกม็อบประชาธิปัตย์ปิดมาเป็นเวลานานกว่าสองเดือนแล้วและจากบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้ามุ่งหน้าแยกมิสกวันเพื่อเลี้ยวขวาไปแยกวังแดงที่กลุ่มผู้ชุมนุมปิดแต่เปิดเส้นทางให้เข้าออกได้เป็นบางเวลา จนกระทั่งวันนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมและยอมเปิดเส้นทางสายดังกล่าวได้บางส่วนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้เส้นทางในการสัญจรได้สะดวกขึ้น และยังช่วยลดปัญหาการจราจรในบริเวณนี้ได้อีกด้วย ค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะมีการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์จนสามารถยอมเปิดเส้นทางบางส่วนนะคะบนถนนราชดำเนินได้แล้วและด้านหลังดิฉันนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตดุสิตก็ได้เร่งทำการเปิดเส้นทางบางส่วนบนถนนราชดำเนินแห่งนี้เพื่อให้ประชาชนสัญจรไปมาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลและพื้นที่ใกล้เคียงถูกม็อบประชาธิปัตย์เข้าบุกยึด และปิดล้อมมานานกว่าสองเดือนแล้วโดยการนำกระสอบทรายและสิ่งกีดขวางต่างๆมาปิดกั้นถนนทุกด้านที่เป็นทางเข้าออกทำเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะถนนพิษณุโลก ตั้งแต่แยกนางเลิ้งจนถึงแยกมิสกวันและไม่มีผู้ใดสามารถเข้าออกได้อีกแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเว้นแต่เพียงแกนนำกาดและกลุ่มผู้ชุมนุมเท่านั้นที่ได้รับความสะดวกอย่างเต็มที่ในการเข้าออกและใช้เส้นทางในสายนี้จนทำให้ประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ต้องได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกัน โดยเมื่อวานที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเข้าขอคืนพื้นที่ภายในและบริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลในตอนแรกนั้นเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นกลุ่มผู้ชุมนุมทำท่าจะให้คืนพื้นที่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลแต่ในที่สุดกลุ่มผู้ชุมนุมกลับเข้ามาชุมนุมอีกครั้งและยังคงมีการนำกระสอบทรายและสิ่งกีดขวางต่างๆมากั้นไว้ตามเดิม แต่ล่าสุดในวันนี้จากการเจรจาของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและกลุ่มผู้ชุมนุมได้ข้อสรุปว่าจะยอมให้เปิดถนนราชดำเนินนอกได้บ้างบางส่วนนั่นคือถนนคู่ขนานถนนราชดำเนินเท่านั้นและได้ขอความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมจากสำนักงานเขตดุสิตซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ให้นำรถและเจ้าหน้าที่เข้าทำการรื้อกระสอบทรายที่เป็นแนวกั้นและทำความสะอาด โดยถนนราชดำเนินนอกในเส้นทางคู่ขนานให้กลับมาใช้งานได้ตลอดเส้นทางอีกครั้ง แต่หากจะให้ถนนราชดำเนินนอกทั้งสายกลับมาใช้งานได้อีกทั้งหมดนั้น เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระบุว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะเพื่อเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งด้วย โดยยืนยันว่าจะพยายามดำเนินการให้สถานการณ์ต่างๆกลับเข้าสู่สภาวะปกติให้ได้โดยเร็วที่สุด เนื่องจากยังคงมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อนจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ โดยเจ้าหน้าที่ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงหรือเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นแต่อย่างใด สำหรับการทำความสะอาดหรือบิ๊กคลีนนิ่งในพื้นที่ดังกล่าวในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีท่ามกลางความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและสำนักสิ่งแวดล้อมสำนักงานเขตดุสิต และหลังจากที่วันนี้นะคะที่เจ้าหน้าที่มีการเปิดเส้นทางบางส่วนบนถนนเส้นนี้แล้ว ในวันต่อๆไปค่ะก็จะมีการเจรจาเพื่อขอเปิดเส้นทางบริเวณถนนรอบๆนี้ทั้งหมดนะคะเพื่อให้ประชาชนได้กลับมาใช้เส้นทางเส้นทางนี้ได้เหมือนเดิมค่ะและทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันด้วยว่าจะไม่มีการใช้ความรุนแรงในการขอคืนพื้นที่หรือเปิดเส้นทางแต่อย่างใดค่ะทีมข่าว DNN รายงาน